นี่ไงหมอขอสามที หมอชนะ หมอพร้อมหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่แมวมาครับ เอาโอเคหมุนสามที
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
สวัสดีครับ พบกับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแปะแมวนะครับ วันนี้วันพุธแล้ว อืมเขากำลังจะปิดปรับปรุงวันนี้ ปิดช้าหน่อยนึงนะ แต่พี่เป็ดยังเล่นทันอยู่ อันนี้ก็ประมาณเที่ยงนิดๆ ตื่นสายอยู่เหมือนเดิม เอาโอเคอาแปะเป็นยังไงเข้าไปดูข้างใน เดี๋ยวพี่เป็ดจะจัดไปหรือเปล่าครับ วันนี้นะ เอาโบนัสหนึ่งแสนแปดนะครับ วันนี้ทุนหนึ่งพันกับอีกหนึ่ง ก็เติมเติมท้ายเลยตามปกติเป็ดก็จะเติมทุนตองๆอย่างนี้แหละ ให้แบบเหลือติดเศษๆไว้นิดนึงเอาไว้ขู่ครับ สูตรล่อแมวนะฮะ เริ่ม bet สองจุดห้า หนึ่งครั้งเท่านั้นแล้วก็ย้อนกลับไปที่ bet หวังผลเราทันทีนี่อย่างเช่น bet ห้าสิบวันก่อนเราไปลองเบาๆมานะก็จัดไปแล้วฮะถ้าห้ารอบแล้ว เอ่อมันบวกแล้วก็ย้อนกลับไปที่ สองจุดห้า แล้วครับ จัดไป นี่ไงหมอขอสามที หมอชนะ หมอพร้อมหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่แมวมาครับ เอาโอเคหมุนสามที เป็นครั้งแรกที่หมุนไปแล้วจำได้เพราะว่ามันแค่สามทีอ่ะ เอาโอเคครับตรงที่ bet ห้าสิบซึ่งเป็น bet หวังผลนะ หลังๆมานี่สูตรนี้พี่เป็ดได้แบบเร็วๆเลยนะ เคยที่ไปลองครั้งแรกใช่ไหมจัดไปนะโคตรโหด อันนี้ดูซิว่าอาแปะจะเกลือหรือเปล่าก่อนปิดเซิร์ฟส่วนใหญ่จะแจกกระจัดกระจายนะฮะแล้วก็รอดูก่อนว่าหลังปิดเซิร์ฟมาเนี่ยเออมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่เป็ดจะลองจัดเบาๆในโทรศัพท์มือถือนะเพราะคงได้ออกไปข้างนอก แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันนี้สี่ทุ่มจนถึงหกโมงเช้า Line Official Account เขาจะทำการปิดปรับปรุงนะ เพราะฉะนั้นบางคนที่ชอบเล่นเหมือนพี่เป็ดชอบไปติดต่อทำรายการอะไรสักอย่างหนึ่งนะจะคุยกับเขาไม่ได้นะฮะหาทางตกลงกับเขาไว้ก่อนละกันอ่ะอันนี้พอดีพี่เป็ดไปรู้มาไม่เป็นไรครับค่อยๆจัดไปเหลืออีกสี่สปินมาเกินครึ่งแล้วก็โอเคอย่างนี้ก็ถือว่าใจชื้นหน่อยหนึ่งเพราะว่าไก่ก็ยังไม่แตกนะฮะถ้ามันระเบิดลงมาสักทีหนึ่งรับรองหากลิ้งหวีก้อนทองมาแต่ไม่ได้นะฮะสามพันสองเข้าไปไม้หนึ่งก็หนักอยู่เหมือนกัน จริงๆเราตั้งเป้าไว้เฉลี่ยเนี่ยไม้หนึ่งต้องประมาณห้าร้อยนะฮะเพราะว่าเขาอ่าโบนัสเกมอาแปะเนี่ยเขาให้เราคูณร้อยเท่าใช่ไหมอันนี้ถือว่าเฉียดเฉียดเลยนี่มีไม้นี้แหละมั้งเกลือที่สุดตั้งแต่แอบสังเกตมาเนี่ยนะถือว่าลงเร็วสุดๆ เคยเคยเร็วกว่านี้แต่ไม่ใช่สูตรล่อแมวนี่นะฮะเป็นสูตรเป็ดธรรมดาเนี่ยสูตรสูตรไก่ของพี่เป็ดเนี่ยนะหมุนไปสองทีนะลงเลยมีเพื่อนคนหนึ่ง หลายคนเขามาคุยผมบอกว่าเขาหมุนทีเดียวเข้าเลย ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เอาโอเคหวานๆอย่างนี้ออกจากโบนัสเกมเหมือนเดิมครับหมุนต่อทันทีเลย <laughs> จัดไป ถือว่าลอยแล้ว <laughs> ทุน หนึ่งพัน อุ้ยก็ หมุนเล่นนี่อย่างนี้ดาวเลยไม่ต้องไปเอาต่อ <laughs> ลองรอไปสักทีจัดไป พี่เป็ดก็เหมือนเดิมอะเลขสวยๆนะอันนี้ถือว่าหมุนเล่นไปเลยนะอันนี้จะได้หลายทีหน่อยเพราะว่ามันจะเร็วไปเอาโอเคใครเล่นก็ขอให้เฮงเหมือนพี่เป็ดอย่างนี้แหละอันนี้คือหมุนเล่นแหละแต่ถ้ามันลงอีกทีนึงก็อาจจะเป็นสักห้าร้อยอย่างนี้ก็เอานะฮะ ตามสไตล์ก่อนขอลุ้นอีกสักรอบหนึ่งนี่หมุนต่ำๆแล้วก็ลุ้นนะลุ้นลูกไม้แหละอันนี้ถือว่าดีใจเลยแหละมาไวมากฮะหมุนที่ bet ห้าหมุนเล่นหมุนเล่นไม่มีสูตรไม่มีอะไรแล้วลืมหมดแล้ว นี่แหละสูตรล่อแมวหลังๆเนี่ย จัดบ่อยขึ้นเร็วขึ้นแถมช่วงนี้อาแปะนี่เขายังแจกอีกนะหลายคนยังได้อยู่แล้วก็ บางคนเขามาบ่นอยู่นะโอ้ช่วงนี้ ช่วงนี้อาแปะเกลือพี่เป็ดเกลือ <laughs> บางคนก็ไม่ได้มันมักจะสวนทางกันเอ้าโอเครีบออกเกมเลยครับโบนัสมันค่อนข้างที่จะต่ำนะพี่เป็ดก็เลยใช้ bet ไอใช้ทุนสูงหน่อยนึงแต่ว่ามันก็ลงเร็วมากที่ bet ห้าสิบบางทีหมุนไปแบบว่าจากครึ่งค่อนร้อย spin แล้วยังไปไล่ bet ไม่ถึงห้าสิบเลยโอเคโคตรเจ๋งจัดไปนะครับวันนี้เดี๋ยวไปพักผ่อนรีบตัดคลิปให้เพื่อนๆดูต่อเลยละกันโชคดีทุกคนนะครับเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ